โหย่งเหิงไม่ใช่ยาหรอกไม่ใช่ยารักษาโรคหรอกเพียงแต่ว่า มัน <coughs> กินแล้วมันจะบำรุงร่างกายโดยที่ศาสตร์แพทย์จีนเขาเรียก balancing คือหยินกับหยางมันอยู่พอเหมาะพอดีคือไม่ป่วยนั่นเองเพราะฉะนั้นบางคนก็เลยอาการต่างๆก็ดีขึ้นเนื่องจากว่าร่างกายเราปรับสมดุลหยินหยางตามศาสตร์แพทย์จีนนะฮะสรุปก็คือบำรุงร่างกายนะครับไม่ใช่ยารักษาโรคแต่บางโรคมันหายเองนะฮะ เอ็น ซี ดี กับโหย่งเหิง โหย่งเหิงก็บอกได้เลยนะฮะมันเป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทเราที่โด่งดังมีชื่อเสียงแล้วก็มันเป็นตำรับที่เก่าแก่โบราณ ผมก็พูดมาตลอดว่า <coughs> โหย่งเหิงเนี่ยเรากินไปทำไมกินไปเพื่อบำรุงร่างกายเพื่อทำให้ภูมิคุ้มกันเราดีขึ้นหรือเรียก modulation ของ immune function immune นี่คือภูมิคุ้มกัน คนเราเนี่ยที่เราอยู่มีชีวิตได้เพราะภูมิคุ้มกันเราป้องกันโรคต่างๆแล้วเวลาป้องกันโรคด้วยตัวเองก็ได้แต่ไม่พอคุณต้องอาศัยอะไรอาหารอาหารที่เป็นยาหรือพืชผักที่เป็นยาเรียกว่ายาสมุนไพรในที่นี้โหย่งเหิงก็คือยาน้ำสมุนไพร จีนนะเป็นศาสตร์แพทย์จีนนะฮะกินไปทำไมก็นี่แหละก็ช่วย เอ่อคือพูดง่ายๆมันมีสารออกฤทธิ์ที่ช่วย ลดปัจจัยเสี่ยงของไอ้เจ้าอะไร เอ็น ซี ดี ที่กล่าวเมื่อกี้นะฮะโอเคครับ ขยายความนิดนึงว่าเจ้า โหย่งเหิงเนี่ยมันเป็นตำรับเก่าแก่คือ ตำรับยาจีนมันต้องมีสองหรือสามตัวขึ้นไปของเรานี่ก็เป็นตำรับที่ถูกต้องตามหลักการแพทย์จีนโบราณเลยนะฮะ มันมีกลุ่มยาหลักก็คือออกฤทธิ์ที่อวัยวะหลักเช่นหัวใจแล้วก็ยากลุ่มรองก็คือเข้าไปเสริมฤทธิ์นะฮะ ที่อวัยวะหลักหรือที่ใกล้เคียงแล้วก็มี ยาช่วยคือสมุนไพรหรือพืชผักอะไรต่างๆมันก็มีส่วนหนึ่งหรือน้อยมากที่มันเป็นพิษหรือเป็นอันตรายแล้วก็ต้องช่วยลดพิษไปนั่นกลุ่มที่สามมีความสำคัญนะ อย่างสมมติว่าคุณจะกินบอระเพ็ดบอระเพ็ดอย่างเดียวไม่ได้มันต้องผสมอย่างอื่นด้วยเขากวางอ่อนนี้จะต้องผสมตังกุยอย่างนี้ต้นเพราะนั้นตำรับยามีความสำคัญ คือต้องมี assistant คือยากลุ่มที่ลดพิษลงแล้วก็ สุดท้ายมันก็เป็นเขาเรียก delivery กินแล้วมันจะต้องกระจายทั่วร่างกายดีหมายความว่ามีน้ำกระสายมีกระสายยาด้วยเอาละครับให้ดูสูตรนะฮะ ที่ผมพูดนะฮะก็คือ <coughs> ตำรับเนี่ยขอภาพต่อไปนะฮะสมุนไพรจีนของโหย่งเหิงโอ้เยอะเลยท่านดูนะฮะ ขอขอสไลด์ต่อไปครับสมุนไพรที่เป็นยาสมุนไพรของ ของที่มาทำโหย่งเหิงนะฮะอันนี้เราสั่งมาจากต่างประเทศนะฮะจากประเทศจีนนะท่านดูทีหนึ่งสามสิบกว่าตัวแหละเพราะแล้วก็มีสี่กลุ่มที่ผมว่าสี่กลุ่มซึ่งมันจะทำงานประสานกันแล้วก็ เราใช้กรรมวิธีสกัดเขาเรียก extraction โดยใช้เครื่องมือเครื่องจักรที่ทันสมัย เราดัดแปลงมาเพื่อเราทำให้มันเยอะๆไงใช้เครื่องมือเครื่องจักรที่ทันสมัยแล้วได้มาตรฐานเขาเรียกว่า Good Manufacturing Practice คือ G จี เอ็ม พี นะฮะอันนี้ก็บอกได้เลยสากลด้วย เพราะฉะนั้นแน่ใจเลยว่าเราสามารถสกัดหรือ extract เอาสารสำคัญจากไอ้พวก ยาสมุนไพรต่างๆพวกนี้ออกมาได้มีสามสิบกว่าตัวแต่ละตัวก็มีวิตามินแร่ธาตุมีเกลือแร่ธาตุแล้วก็มีสารที่เป็น bioactive คือที่ออกฤทธิ์ในร่างกายนะฮะ ต่อไปครับสารที่ออกฤทธิ์เนี่ยมีความสำคัญกับร่างกายมากเพราะอะไร ร่างกายมีภูมิคุ้มกันมาแต่กำเนิดและขณะเดียวกันถ้าเราป่วยไข้อย่างเป็น โรค ไวรัสเข้ามาเนี่ย เราต้องอาศัยสารสำคัญจากพืชผัก เพราะนั้นพืชผักที่เป็นยานี่แหละเขามีสารสำคัญที่เรียกว่า สารออกฤทธิ์ที่ผมพูดเมื่อกี้เขาเรียกว่า phytonutrients นะ phytonutrients หรืออีกชื่อนึงก็คือ phytochemical คือเป็นเคมีที่ พืชผักผลไม้มันสร้างขึ้นมา มันสร้างมาทำไมท่านรู้ไหมมันสร้างมันเพื่อป้องกันตัวมันเองป้องกันแมลงป้องกันไวรัสป้องกันแบคทีเรียมากัดเจาะใบมันไงมันจะป้องกันแต่ขณะเดียวกัน เราได้ผลประโยชน์เรากินพืชผักผลไม้ เราก็ได้สารไฟโตนูเทรียนจากพืชผักผลไม้เอามาอยู่ในร่างกายแล้วก็มันสามารถต้านโรคได้เพราะว่าไอ้ไฟโตนูเทรียนหรือพวกนี้มันเป็นสารออกฤทธิ์ในร่างกายเรา ร่างกายเราสร้างไม่ได้เพราะนั้นเราถึงที่บอกว่าจำเป็นต้องกินพืชผักให้หลากหลายผลไม้ด้วยนะฮะโอเคนะฮะมันก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพไม่ว่าในเชิงป้องกันในเชิงรักษาแล้วก็ที่ ดีอีกอันคือเป็น anti aging นะทุกคนคงไม่อยากแก่นะฮะกินพืชผักผลไม้เยอะๆนะฮะอย่าอย่าไปกินยายามันอันตรายนะผม บอกได้เลยนะว่าไอ้คำว่ายาเนี่ยมันหมายถึงที่เราสังเคราะห์ขึ้น เราทำขึ้นเองมันไม่มีในธรรมชาติเพราะฉะนั้นทุกตัวเป็นพิษหมดเลยเป็น poison นะฮะเป็นยาอันตรายไม่ใช่ยาอันตรายเป็นยาพิษกินพืชผักผลไม้เถอะนะฮะแต่ยังไงก็ตามต้องเข้าใจด้วยอันนั้นมันมีสารสำคัญหรือไฟโตนูเทรียนอะไรบ้าง เอาละครับผมจะยกตัวอย่างในโหย่งเหิงนะฮะเนื่องจากเราสกัดมาจากสมุนไพรตั้งสามสิบกว่าอย่างเพราะฉะนั้นมันจะมีองค์ประกอบ เยอะแยะมากมายนะขอภาพต่อไปนะครับ เอ่อนี่ผมยกตัวอย่างคร่าวๆนะฮะสีเหลืองข้างนี้ก็บอกแล้วไง พืชผักผลไม้ หรือยาสมุนไพรมันก็ต้องให้สารอาหาร นะ คือมันจะให้โภชนาการพวกวิตามินแร่ธาตุซึ่งเป็นอะไร micronutrient ไงคือมันร่างกายต้องใช้แล้วใช้น้อย แต่จำเป็นและเราสร้างไม่ได้นะส่วนใหญ่จะสร้างไม่ได้เลยต้องได้จากพืชผักวิตามิน A B C D E อะไรต่างๆหรือได้จากน้ำมันพวก A E D K ที่มันละลายในน้ำมันมันก็เราต้องได้จากน้ำมันนะเพราะนั้นก็บอกได้เลยกลุ่มที่สำคัญคือให้อาหารอาหารก็เอาไปเลี้ยงเซลล์เซลล์นี้นอกจากใช้ออกซิเจนมันก็ต้องใช้ไอ้พวกวิตามินแร่ธาตุเป็น ตัวที่เป็นองค์ประกอบของเอนไซม์ช่วยย่อยด้วยไงนะแล้วก็มีพวก zinc ซีลีเนียมพวกนี้มีบทบาทในการเป็นภูมิคุ้มกันนะมันกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันเพราะฉะนั้นในโหย่งเหิงมันจึงมีสาร อาหารพวกนี้เยอะและอีกกลุ่มที่ผมพูดเมื่อกี้แล้วเน้นด้วย เป็นสารที่ bioactive bioactive ก็คืออะไร มัน มันออกฤทธิ์ในร่างกายซึ่งเรากินเข้าไปเนี่ยมันจะป้องกันตัวเราไงมันสร้างภูมิคุ้มกันหรือเรียกว่ามันกระตุ้นให้สร้างภูมิคุ้มกัน มันมีกลไกในการทำงาน อยู่หลายอย่างนะฮะเดี๋ยวผมพูดทีหลังนะฮะมีอะไรบ้างเบต้ากลูแคนนะ amino acid ก็มาได้จากโปรตีน ไอ จี เอฟ วัน นี้ก็เป็นตัวที่ทำให้เราแก่ช้า มันกระตุ้นให้สร้างฮอร์โมน ฮอร์โมนสำหรับการเจริญเติบโต โพลีแซคคาไรด์ก็เป็นสารออกฤทธิ์ที่มันมีบทบาทเยอะพวก ไกลโคไซด์อะไรพวกนี้ไฟโตสเตอรอลก็เป็นฮอร์โมนได้จากพืชไง เราทำไมเรากินน้ำมะพร้าวทำไมเราต้องกินตังกุยพวกนี้ มันมีฮอร์โมนพืชเนี่ยซึ่งเป็นประโยชน์กับร่างกายเราเพราะบางทีพออายุเยอะฮอร์โมนอย่างผู้หญิงเนี่ย อีสโตรเจนลดลงก็เป็นปัญหากระดูกบางกระดูกพรุนอะไรพวกนี้ก็ เราสามารถกินพืชผัก ช่วยได้อย่างในโหย่งเหิงมันมีตังกุยนะตังกุยมีไฟโตสเตอรอล ไกลโคไซด์เฟลวานอยด์อันนี้ไม่ต้องจำนะเพียงแต่ถ้าฟังบ่อยๆท่านก็จะเห็นเออเขาพูดถึงสารออกฤทธิ์เฟลวานอยด์แคโรทีนอยด์อะไรพวกนี้ก็ให้ให้เข้าใจพวกนี้คือสาร phytonutrient นะฮะแล้วก็มีมากมายเลยในโหย่งเหิงนะฮะเพราะนั้นผมขอสรุปนะฮะว่าโหย่งเหิงเนี่ย มันให้ประโยชน์อะไรบ้างนะขอภาพต่อไปนะฮะ ผมสรุปสั้นๆเลยนะฮะว่าโหย่งเหิงเนี่ยเป็นยาบำรุงร่างกาย เพราะคนเข้าใจผิดจะถามว่าเอ๊ะโหย่งเหิงเนี่ยมันรักษาอะไรได้บ้างบอกได้เลยนะตามที่ถูกต้องเนี่ย คือมันบำรุงร่างกายเขาเรียกว่าเป็นโทนิก หรือ nourishment นะคือเขากินแล้วมันบำรุงร่างกายเพราะอะไรมันให้วิตามินแร่ธาตุ ให้สารสำคัญในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันแล้วก็ให้ phytonutrient เนี่ย phytonutrient ก็อย่างที่พูดแล้วไงมีฟีนอล โพลีฟีนอลเฟลวานอยด์แคโรทีนอยด์ไกลโคไซด์โพลีแซคคาไรด์เออที่พูดเมื่อกี้แหละนั่นคือพวกเนี้ยสองอย่างเนี่ยมันประสานกันอีกอย่างหนึ่งช่วยในการเมตาบอลิซึมอีกอย่างนึงช่วยป้องกันโรคเพราะนั้นรวมแล้วก็ ในโหย่งเหิงเนี่ยผมสรุปเป็นสัก สามสี่ข้อ มันมีสารธรรมชาติที่เรียกว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเรียกว่า antioxidant อนุมูลอิสระทำลายสมองทำให้เกิด oxidative stress ทำให้กลายเป็นมะเร็งนะเห็นไหม สารต้านอนุมูลอิสระมันจะลบไอ้เจ้าอนุมูลอิสระไม่ให้เกิดพิษเพราะอนุมูลอิสระมันเกิด ในตัวเราเกิดขึ้นเองแล้วก็เกิดจากสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษเอาละในโหย่งเหิงมีสารต้านอนุมูลอิสระมีสารลดการอักเสบเขาเรียก anti inflammation คุณรู้ไหมไอ้การที่เราอักเสบติดเชื้ออะไรต่างๆกลไกร่างกายมันจะสร้างไซโตไคน์ทำให้อักเสบบวมเนี่ยแต่โหย่งเหิงนี่มีส่วนช่วยเพราะมันมีสารต้าน การอักเสบด้วย แล้วก็มันมีไอ้พวกวิตามินแร่ธาตุแล้วก็แร่ธาตุอย่าง zinc ซีลีเนียมหรือ สารที่เป็น ไฟโตนิวทรีเอนต์มันจะ boost ไงกินแล้วภูมิคุ้มกันมันจะเพิ่มไงมิน่าเราถึงบอกคนที่เขาป่วยๆมันบางคนก็หายโน่นหายนี่เลยหาว่าเป็นยาวิเศษแต่ความจริงไม่ใช่นะครับผมขอ ให้ท่านเข้าใจกลไกของการออกฤทธิ์คือต้านอนุมูลอิสระต้านการอักเสบแล้วที่สำคัญเสริมหรือกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ผมพูดสั้นๆนะสักนิดหนึ่งคือท่านประธานดรสมชายเนี่ยก็เอาโหย่งเหิงไปทดลองนอกร่างกายเขาเรียก in vitro study นะฮะก็เอาเซลล์มะเร็งมาแล้วก็ใส่โหย่งเหิงเข้าไปเอาแอลกอฮอล์ออกก่อนนะฮะปรากฏว่ามันมีฤทธิ์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระชัดเจนนะคืออนุมูลอิสระลดลงแล้วก็กระตุ้นภูมิคุ้มกันพวกเม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้น natural killer เพิ่มแล้วก็พวก อำนาจในการจับกินโรคก็ดีขึ้นแล้วสรุปง่ายมันก็พูดง่าย มันยับยั้งมะเร็งนะมะเร็งตับแล้วก็ลำไส้แล้วก็เต้านมนะอันนี้เป็นงานวิจัยถ้ามีเวลาก็ ถ้าใครสนใจเราอาจจะต้องนั่ง discuss กันเรื่องผลงานวิจัยที่เป็นประโยชน์คือนอกร่างกายนะคุณจะไปเหมารักษามะเร็งนะแต่ไม่ความว่าในหลอดทดลองหรือในในห้องแลบเนี่ยมันมันมี การทำลายเซลล์มะเร็งได้จริงนะอันนี้ก็บอกได้เลยมาจาก คุณสมบัติของ การต้านอนุมูลอิสระต้านการอักเสบแล้วก็บูสต์ภูมิคุ้มกันเพราะนั้น กล่าวได้ว่าโหย่งเหิงเนี่ยเป็นยาบำรุงร่างกายที่ดีนะฮะ